บุญกุศลนี้แผ่ไปให้ไพศาล บิดามารดา จายันตุเทวาชระเกยังมุนิวะรวจนังสาธโวบัดนี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายการใดๆ ขอได้โปรดอภัยโทษ นะสห ปัญจศีลานิยาปัญจศีลานิยาจา
ตัสสะภะคะวะโตอะระ
ปีพุทธังสรณังคัจฉามิ
หังสระนังคัจฉามิ
ปะนังคัจฉามิ
ปานาติปะ อิตัสมาสีลังวิโส
สาธุ
นังกัจฉามิตติยัมปินวะสัพเพ ภะปะทะเว นาติมะมะมะนาติ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อิมัง สูปะพยัญชนะ แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย เป็นลำดับแรกแล้วก็ต่อด้วยเครื่องไทยธรรมครับ
ตัง ตัสสะ
เป็นทุกข์ใจกลัวคนร้ายมาแย่งตาม ก็จะสำเร็จผลทุกประการกิจการพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกๆส่วน มีการประเมินผล มีการวัดผลมีการสรุปศิครินทร์สมุทรปราการท่านนายแพทย์สุโสพลจันทนกุล